สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาให้ดูบัวหลวงนะคะ บัวหลวงก็คือบัวที่เขาเอาไปถวายพระนะคะ ดอกมัน แต่พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ HP เนาะเดี๋ยวจะแปะชื่อไว้ให้ชื่อเต็มนะคะ คือเราซื้อมากระถางใหญ่เลยเนี่ยค่ะ กระถาง original ก็คือกระถางดั้งเดิมของเขาเป็นกระถางนี้ เราก็เลยเอามาแบ่งเพื่อนๆเราแบ่งได้ประมาณ ไม่ถึงเดือนนะดูดิมันแบบ คือประมาณ10วันอะเราคือเอาพ้นแดดก่อนใช่ไหมเสร็จเราก็เลยเอามาหลังจาก10วันแล้วเราก็มาไว้ที่แดดเพราะว่าบัวเขาชอบแดด 100%เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะได้1กระถาง2กระถาง3กระถาง แล้วก็กระถางสุดท้ายก็คือกระถางที่4ตอนแรกมี2ใบนั้นเพื่อนแตกมาเร็วมากเลยอะเมื่อประมาณ4วันที่ผ่านมาเองนะ 3-4 วันที่ผ่านมา คือเราอะ ใส่ปุ๋ยละลายช้าเนาะที่เป็นเม็ดเหลืองๆอะค่ะบ้านเราน่าจะมีอะค่ะใส่ลงไปเลยโรยลงไปเลย แล้วก็เมื่อคืนเราออเดอร์เมื่อวานนะคะแขกมาส่งเนาะ เป็นประมาณแขกๆอะค่ะเขาปลูกขายไง ลืมบอกไปว่าชนิดแรกที่เราซื้อมาน่ะมันไม่มี มันดอกสวยมากสีชมพูสวยมากสีชมพูเข้มอะ แต่มันไม่มีเมล็ดอะค่ะเพื่อนๆเราก็เลย ตอนซื้อเรารีบซื้อไง ไม่มีเมล็ดเราก็เลยเจ็บใจก็เลยไปหามาอีกที่มีเมล็ดเราจะได้แบบ เพาะ ขายแล้วก็ เอาเมล็ดขายเมล็ดก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ดอกที่ซื้อมาจากแขกเมื่อคืนเขามาส่งเนาะก็มีค่าใช้จ่ายอะนะคะค่าเขามาส่งก็ค่าน้ำมันอะแต่ไม่เป็นไร <coughs> ดีกว่าเราไปเอง ของเขาจะเป็นสีขาวคลิปจะเป็นชมพูสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวจะแปะให้ดูเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ กระถางหนึ่งก็จะมีแบบนี้คือเขาเพาะด้วยเมล็ดเราดูออกเพราะว่า สายบัวมันเล็กๆอยู่เลยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยค่ะอันนี้เขาเพาะด้วยเมล็ดนะคะเมล็ด การเพาะด้วยเมล็ดเราศึกษามาก็น่าจะประมาณ1เดือนนะคะถึงจะได้ลงปลูกอย่างนี้เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นโคลนดินโคลนเหนียวอะค่ะแล้วเสร็จเขาก็เอา รากบัวมาปลูกอย่างเงี้ยให้เรา เนี่ยค่ะ ให้เขาเลือกมาให้ทีนี้เขาก็แถมจอกแหนมาด้วยนะคะเพื่อน อีกอย่างหนึ่งที่เขาแถมมาให้เขาน่ารักมากเลยอะปลาตัวเล็กตัวน้อยที่กินลูกน้ำอะค่ะ เพราะว่า น้ำลักษณะนี้มันขังอะลูกน้ำก็มากินอะเนาะ วันนี้แดดดีดีใจมากเลยค่ะนี่อันกระถางที่สอง แล้วก็อันนี้คือกระถางที่สามสุดท้าย อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> ดูสิเลือกมาให้ แต่สองกระถางแรกอะสวย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็สวยมาอยู่กับเรา อ่ะขอเถิบมาให้โดนแดดนิดนึง ทีนี้เรา ยังไม่อยากใส่น้ำเยอะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทั้งคืนเลยอะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ดีใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ กระถางที่เรา ทำไมน้ำขุ่นใช่ไหมเพราะว่าเขาก็เพิ่งขับมาเมื่อคืนเนาะน้ำมันยังไม่นิ่งไง โคลนเคินมันก็ยังแบบยังไม่นอนก้นอะไรเงี้ย มันอาจจะขุ่นแต่อันเนี้ยทำไมน้ำใสเพราะว่าเราอะ เอามาใส่เป็น10 กว่าวันแล้วไงเพื่อนน้ำมันก็เลยดูใส แจ๋ว แต่อีสองกระถางเนี้ยก็คือแบบตอนแรกอะมันเกือบเต็มแล้วนะ เพราะว่าฝนตกทุกคืนเนาะ ตอนกลางคืนนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะแปะชื่อบัวให้ด้วยนะ ทั้งสองพันเลยนะคะ โอเค จบแค่นี้นะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ